สวัสดีครับ วันนี้เราพูดถึงแบบจำลองสมการโครงสร้างนะครับ เนื้อหาในวันนี้ เป็นเรื่อง Recheck moderator with PROCESS in SEM นะครับ ก็คือเป็นการตรวจสอบตัวแปรกำกับอีกครั้งหนึ่งนะครับ run ใน SEM ไปแล้วนะครับ แล้วก็ Recheck moderator นะครับ with PROCESS นะครับใน SEM นะ run SEM ไปแล้วนะ run moderator ใน SEM แล้วก็ทำการตรวจสอบ moderator effect ใน process อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือคล้ายๆว่า แล้วถ้าทดสอบใน process แล้วผลเป็นยังไงนะครับ มันก็ควรจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ในความเป็นจริงนั้นเป็นยังไง เราก็ติดตามกันได้นะครับ ทีนี้มาดูก่อนนะครับ ในการวิเคราะห์ SEM เราจะมี indicator ของเรานะครับ แล้วก็วิธีการโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าสมัยก่อนก็จะมีวิธีการอยู่ 2 วิธีก็คือ การเป็นคะแนนรวมหรือ sum score หรือ average score นะครับ จากนั้นก็ไปทำเป็น observe mod นะครับ moderator ที่เป็น observe นะครับ แล้วก็ทำการทดสอบนะครับเป็นคล้ายๆ path analysis หรือเป็น observed variable in SEM นะครับ run แบบ path analysis ก็คือ run แบบตัวแปรสังเกตได้นะครับ ทีนี้ บางกรณีก็จะทำการวิเคราะห์ CFA นะครับ CFA ก็คือวิเคราะห์ latent นะครับ latent score เพื่อที่จะให้ได้คะแนน latent score จากการวิเคราะห์ CFA นะครับ จากนั้นก็เอา latent score ตัวนี้มาสร้างตัว observe mod นะครับ เอาคะแนนสกอร์นั้นมา cross กันมาคูณกันนะครับ จากนั้นก็ไปทดสอบเป็น latent นะครับ latent variable บวกกับ observe นะครับ mod นะครับ ใน SEM นะครับ ก็จะเป็นแบบผสมนะครับ ผสมก็คือตัวแปรปกติเป็น latent นะครับ แล้วก็ตัว mod นะครับ การทดสอบ moderator หรือ moderator นั้นก็จะใช้เป็นค่าสังเกตได้ ซึ่งทำมาจากคะแนนของ latent score นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้จะยากกว่านะครับ ก็คือการใช้ indicator ของ latent นะครับ เพื่อที่จะทดสอบเป็นนะครับ latent mod นะครับ โดยสร้างตัว indicator latent mod ขึ้นมาก่อน แล้วก็สร้างเป็น latent mod แล้วค่อยทดสอบเป็น latent variable in SEM นะครับ ก็คือเป็นการทดสอบโดยใช้ latent ทั้งหมดนะทั้งเซตนะครับ ทีนี้ ประเด็นของคลิปนี้ มายังไง มันก็คงต้องมาจาก การนะครับที่ พวกเรานะครับไป run moderation effect หรือ run moderator แล้ว ในตัวแปรแฝงนะครับ ก็เกิดข้อคำถามว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะครับโดยตรวจสอบกับ process นะครับ ตรวจสอบกับ process นะครับ โดยใช้ process macro ใน SPSS นะครับตรวจสอบนะครับอิทธิพล moderation effect นั้นมันสอดรับกับ latent moderator effect หรือไม่นะครับก็เป็นที่มาของคลิปนี้นะครับสำหรับ latent mod นะครับ ผมก็ให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็น latent mod นะ เป็น moderator ที่เป็น latent จริง ๆ นะครับ โดยสร้างนะครับตัว indicator ของ latent mod ขึ้นมานะครับ ในการสร้างจะลำบากนะครับลำบากมากๆนะ <laughs> คำว่าลำบากมากๆก็คือยกตัวอย่างเช่น ถ้า moderator ตัวแปรที่เราต้องการมาทดสอบ moderator นั้น กับตัวแปรอิสระนั้นนะครับ มี indicator เยอะๆหน่อยนะครับ การทดสอบก็จะยากขึ้นนะครับดังตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ จะเป็น x มี 2 indicator แล้วก็มีตัวแปรที่เราคิดว่าเป็น moderator นะครับที่จะทดสอบนั้นก็มี 2 indicator นะครับ ตัวชี้วัดที่จะทดสอบ moderation effect ก็จะมี indicator อยู่ 4 ตัวนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นมานะครับ สร้างมาจากตัวชี้วัดของ x กับ m นะครับตัวแปรอิสระกับ mod นะครับเพื่อที่จะให้ได้ตัวชี้วัดสำหรับ latent mod แล้วก็นำเอาไปทดสอบใน SEM นะครับ ในลักษณะนี้เรียกว่านะครับมา latent moderator อย่างสมบูรณ์แบบนะครับโดยที่ไม่มี observe นะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง observe เป็นแค่ indicator นะครับการทดสอบตัวนี้จะเห็นว่าโมเดลผ่านนะครับโมเดล fit ตัว mod ก็ sig ด้วยนะครับ ตัว mod ก็ sig ด้วย เพราะอะไรครับ mod นั้นนะครับได้ p value จุด037นะครับจุด037 ก็ significant ครับ significant แสดงว่ามี moderator นะครับ ทีนี้จะเห็นว่านะครับ x กับ m นั้นนะครับx นั้นไม่ sig m x sig m ไม่ sig นะครับ แต่ mod sig นะครับ เราสนใจของ moderation effect นะครับ เราไม่ได้สนใจ main effect บางตัวอาจจะ sig ก็ได้ ไม่ sig ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าหากตัวนะครับ indicator ของตัวแปรที่เราเอามาทดสอบ moderation effect นั้นนะครับระหว่างตัวแปรนั้นนะครับ มันมีหลาย indicator ครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ x 4 ตัวนะครับ x มี indicator 4 ตัว m มี indicator 4 ตัวนะครับ ตัว latent mod ก็ต้องมีตัวชี้วัดอยู่ 16 ตัวนะ ต้องมีตัวชี้วัดอยู่ 16 ตัว ซึ่งนะครับ มันอลังการมาก มันใหญ่มาก เวลาทดสอบก็จะลำบากนะครับ ทีนี้มันก็เกิดไอเดียว่า ถ้าเกิดตัวแปรที่เราอยากจะทดสอบ mod นั้นนะครับ มันมีตัวชี้วัดหรือ indicator นะครับ หลาย item นะ อย่างเช่น 4 item ครับ4คูณ4ก็ 16 นะ ตัวนี้ 4 item ตัวนี้ 4 item ก็ต้องมี indicator นะ มี item สำหรับทดสอบ mod นะครับ latent mod ถึง 16 ตัว มันก็นะเทอะทะนะครับ ทีนี้มันก็มีแนวคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเราทำเป็น factor score แล้วกัน latent score นะ แล้วเข้ามาคูณกันนะครับ มันก็จะกระชับขึ้นกระชับขึ้น แนวคิดที่จะใช้ latent score ก็นะเกิดขึ้นมาในการทดสอบ moderator นะครับ ทีนี้มันก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะ เรา ผลที่วิเคราะห์นะครับ มันยังคงสอดคล้องกันไหม หรือมันสามารถที่จะใช้ตรวจสอบได้หรือไม่นะครับ สำหรับ latent mod ทีนี้นะ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูนะครับ latent score ก่อนนะครับ การเซฟเป็นนะครับ generate ตัว latent score ก็สามารถทำได้นะครับ วิธีการนะครับในการบันทึกเป็น latent score ใน AMOS มีอยู่ 3 วิธีนะครับ ก็จะมี regression imputation กับ stochastic regression imputation กับ Bayesian imputation นะครับ มีอยู่ 3 วิธีนะให้สร้างตัว latent score ขึ้นมานะครับ ผมก็ทำการนะสร้างมาทั้ง 3 ตัวเลยนะ โดยใช้ข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ ใช้ข้อมูลชุดเดียวกัน แล้วก็ทำการสร้างขึ้นมาเลยนะครับตัว latent score นะครับ โดยที่นะผมจะใช้เป็นนะครับ xr เนี่ยก็คือตัวแปรสกอร์ของตัวแปร x นะครับ โดยที่ใช้วิธีการ regression imputation นะครับ ส่วน xs ตัวนี้นะครับก็มาจาก stochastic regression นะครับ imputation นะครับ ส่วน xv ตัวนี้ก็มาจากนะครับ Bayesian imputation นะครับ ทั้ง 3 วิธีนะครับก็ทำหมดเลยนะครับแล้วทำการ cross ตัวแปรให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่จะไป run นะครับ ผมก็เอา นะฮะเฉพาะตัวแปร x ที่สร้างขึ้นมาในหลากหลายรูปแบบนะมาทดสอบ correlation ดูซินะครับ เราจะเห็นว่า correlation มันก็สูงนะครับ โดยทางแนวคิดแล้วมันน่าจะใกล้เคียงกันนะ เพราะนะครับเราสังเกตดูนะครับ x sum กับ x average นะครับได้ 1 เท่ากัน ดังนั้นเวลาเราใช้ตัวชี้วัดนะครับเราจะใช้คะแนนเฉลี่ยหรือคะแนนรวมนะครับ เวลา วิเคราะห์นะครับให้ผลเหมือนกันนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่านะครับ x sum นะครับ x sum ก็คือเอา ตัวแปรนะเขาคำถาม x นั้นมารวมคะแนนเลย มันจะนะครับ มี correlation กับตัวแปร x ที่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ 1 เท่ากันเลย แสดงว่ามันคือตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่านะถ้าเป็น regression จะเห็นว่าได้จุด998 นะครับ แต่ถ้าเป็นอะไรนะ Stochastic Regression Frontier นะครับ จะ drop ลงเหลือจุด9ถ้าเป็นนะครับ Bayesian ได้จุด919 นะครับดังนั้นนะครับ ตัวแปรนั้นนะครับก็จะมีความสัมพันธ์กันที่แตกต่างไปนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าต่างกันเยอะนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้ได้จุด829 นะครับ ก็ถือว่านะครับ มีความสัมพันธ์กันค่อนข้างสูงนะครับ แต่ ก็ยังมีความต่างกันอยู่นะครับ ตัวแปรอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น m ก็นะครับให้ผลไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนะครับ อันนี้เป็นตัว y นะครับ ตัว y นะตัว y นี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับก็มีความต่างกัน แต่ว่าก็ยังใกล้เคียงกัน ดังนั้น พูดง่ายๆนะครับ สกอร์ที่สร้างมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคะแนนรวม คะแนนเฉลี่ย แล้วก็สร้างเป็น factor score นะครับ factor latent factor latent factor score นะครับ โดยวิธี regression latent factor score โดยวิธี stochastic regression frontier หรือจะเป็นตัว Bayesian imputation นะครับ ก็ให้ผลที่ใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับเราก็มาทดสอบตัวนะครับ เมื่อเราได้ latent score แล้วเราก็มาทดสอบดูนะครับ โดยใช้นะครับตัว factor score นั้นมา cross กันมาคูณกันนะครับ เราไปทดสอบใน SEM นะครับ เราก็จะพบว่านะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นคะแนนที่เอาคะแนนของตัวแปร x กับตัวแปร m นั้นมาคูณกัน ปรากฏว่าทดสอบใน SEM นะครับ โดยใช้แบบกึ่งๆนะครับ แบบกึ่ง ทั้งตัวเป็น latent ส่วนตัว mod นั้นให้เป็น observe นะครับ เพราะว่าไม่ sig ครับ ไม่ sig นะครับ ทีนี้นะครับ เอาสกอร์นะครับ เอาสกอร์ latent score มาทดสอบ ปรากฏว่า นะครับ sig ครับ แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ก็ต่างกันอีกครับนะครับ ทีนี้ทำไมถึงต่างนะครับ เพราะนะครับสกอร์ที่เราได้จาก latent factor score นั้นกับ การประมวลผลของ SEM นั้น มันให้ผลที่ต่างกันครับ ให้ผลที่ต่างกัน ก็เลยเป็นที่มาว่าลอง recheck นะครับ <laughs> moderator นะครับ ใน process ดูซิว่ามันรับกันไหม เพราะตัวนี้ไม่รับกันเลยนะครับ ใน SEM ปรากฏว่าไม่ sig แต่ว่าใน ตัว process sig นะครับ อันนี้เป็นนะครับ เป็นการ save แบบนะครับ regression imputation ทีนี้มาดูนะครับ ในกรณีที่เป็น stochastic regression imputation นะครับ อันนี้โมเดล sig นะครับ แต่ว่าตัว moderator ไม่ sig นะ moderator effect ตัวนี้นะครับไม่ sig ทีนี้มาดูนะครับ อันนี้ได้จุด056 ก็ฟิตครับ ตัวนี้ sig ไหมนะ อันนี้ไม่ sig ครับ อันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นของprocess ก็ไม่ sig ครับ process ก็ไม่ sig แต่ direction ก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ direction เป็น negative <laughs> แสดงว่ามันไม่ค่อยเสถียรแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ ทีนี้มาดูนะครับ จะเห็นว่า ตัวนี้นะครับส่งผลกระทบต่อตัวแปร x กับ m ด้วยนะ เพราะว่านะครับ พอเปลี่ยนตัวนะครับ moderator นะครับ พอเปลี่ยนตัว moderator วิธีการคำนวณนั้นกลับให้คะแนนนะครับ main effect ที่ต่างกันเห็นไหมครับ Main effect มันต่างกันนะครับ ตัวนี้เป็นลบเลยนะ ทีนี้มาดูนะครับ ถัดมามาดูแบบ Bayesian imputation นะครับ ตัวนี้เป็นบวก ตัวนี้เป็นลบ ตัวนี้เป็น positive นะ เป็นบวกเหมือนกันนะครับ ตัวแปร sig ตัวนี้ก็ sig นะครับ แล้วก็เป็น positive เหมือนกัน ได้คะแนนเหมือนกัน ใกล้เคียงกันด้วยนะ จุด14 กับจุด142จุด1492 ผมดูว่าใกล้เคียงกัน แล้วก็ sig ด้วยนะครับ ดังนั้น ดูเหมือนว่าการ สร้างสกอร์โดยวิธี Bayesian imputation นั้น น่าจะใกล้เคียงกับการทดสอบโดย process นะครับ น่าจะใกล้เคียงกับการทดสอบโดย process ดังนั้นนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าเราอยากได้ใกล้เคียงก็ต้องไม่เอานะ stochastic regression นะครับ imputation เพราะมันเพี้ยนไปหมดเลยเห็นไหม นะครับ มันเพี้ยนไปหมดเลย แล้วก็ตัวแปรถูกไหมนะ m เป็น negative นะฮะ m ตัวนี้ก็เป็น negative x เป็น positive x เป็น positive ดังนั้นเห็นไหมครับ ทิศทางก็คล้ายกันนะครับ แต่ sig ล่ะเหมือนกันไหมนะครับ P value อันนี้มันขยับมานะ p value อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ขยับนะครับ ตัวนี้ขยับเดี๋ยวนะ เป็นตัวนี้ โอเคนะครับ เราจะเห็นว่า p value นะครับของ x sig p value ของตัว x ก็ sig นะครับ ส่วน p value ของ m ไม่ sig เหมือนกันนะ เป็น negative นะครับ Direction เหมือนกัน p value ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือผ่านก็ผ่านเหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับดูเหมือนว่า Bayesian นะครับ imputation น่าจะนะครับให้ผลที่ใกล้เคียงนะ ให้ผลที่ใกล้เคียง เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ Socrates นะครับ ตัวนี้เป็น regression นะครับ regression ให้ผลที่ต่างออกไปนะครับ ดังนั้นการใช้ latent factor score จาก regression imputation น่าจะไม่โอเคนะ น่าจะไม่โอเคนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ sig ด้วยนะ ส่วนนะ Socrates regression imputation ก็เป็นไงครับ ให้ผลที่ไม่รับกันนะครับ ไม่รับกันก็คือว่าตัว x นะครับเป็น negative นะ m ก็เป็น negative ตัวนี้เป็น positive ตัวนี้เป็น negative นะครับ แล้วค่าสัมประสิทธิ์ก็นะครับใกล้เคียงกันไหมไม่ sig เหมือนกันนะครับ ไม่ sig เหมือนกัน ทีนี้มาดูนะครับ ในกรณี Bayesian นั้นจะใกล้เคียงที่สุดนะครับ ดังนั้นผมก็แนะนำว่านะครับตัว Bayesian นะฮะนะครับ Bayesian imputation น่าจะเหมาะสมนะครับ ที่จะนะครับให้ผลการทดสอบนั้นใกล้เคียงกับตัว process นะครับ ทีนี้ผมเอาใหม่ครับ ผมเอานะครับ factor score ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยแหละ มารันใน SEM แบบ path analysis ซึ่งนะครับถ้าเราเอานะครับ latent score นะครับที่สร้างโดยวิธี regression imputation แล้วมาทดสอบใน SEM แบบ path analysis นะครับ ก็คือรันแบบ observable ใน SEM นะครับ ผมว่าเราได้ผลเหมือนกันนะครับ ได้ผลเหมือนกันกับ process ตรงกันเป๊ะเลยนะครับเป็นลบๆนะครับค่าสัมประสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับP value ล่ะนะครับ P value ก็เฉียดกันเลยนะเฉียดกันเลย 0.18 0.19 0.016 0.015 นะครับ เฉียดเลยนะครับ ก็คือว่าน่าพอใจ หมายความว่าถ้าเกิดการทดสอบเป็นแบบ observable นะ จะเป็น process หรือ large observable SEM นะครับ ก็คือเอาตัวแปรสังเกตได้มารันใน SEM นะครับ ก็ให้ผลเหมือนกันครับ ให้ผลเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น latent score โดยวิธีการนะครับ regression imputation ที่นี่มาดูอีกตัวหนึ่งครับ latent score แบบ Socrates regression frontier นะครับ ตัวนี้ไม่ sig ครับนะตัวนี้ก็ไม่ sig นะครับ ดังนั้น <laughs> ให้ผลต่างกันนะครับ บางนะครับ latent score โดยบางวิธีนั้น sig latent score บางวิธีไม่ sig นะครับ ตัวนี้ไม่ sig เลยนะไม่ sig เลยนะครับ แต่ว่าให้ค่าสัมประสิทธิ์เหมือนกันครับ ตรงกันนะครับให้ผลเหมือนกันนะครับแต่เพียงการสร้างนะครับตัว Socrates regression imputation นั้นนะครับ ไม่พบว่ามี moderator นะครับ ทีนี้มาดู Bayesian Bayesian ให้ผลเหมือนกันครับ นะครับ Bayesian ถึงจะเป็น latent ก็ให้ผลใกล้เคียง เป็น observe หรือเป็นแบบ path analysis ก็ให้ผลใกล้เคียง ดังนั้นถือว่านะครับ เวลาเราเซฟเป็น latent score ใน AMOS ผมคงต้องแนะนำว่า <laughs> ให้เลือก Bayesian imputation นะครับ เพื่อให้ผลนั้นมันสอดรับกับ ผลของโปรแกรม PROCESS นะครับ ผลของโปรแกรม PROCESS นั้นต้องรันด้วยแบบ observable นะครับ รันแบบ observable ซึ่งนะครับมันจะต่างรันแบบ latent variable นะครับ แต่เมื่อนะครับใน latent นะครับกับ observe อาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่ว่า นะครับ ทิศทางหรือนัยสำคัญควรจะไปในทิศทางเดียวกัน ถ้ามันไปในทิศทางเดียวกันก็ถือว่าการทดสอบ mod นั้นมีความน่าเชื่อถือนะครับ มีความน่าเชื่อถือ ทีนี้เรามาดูนะครับ ผมเอานะครับ process run อีกทีหนึ่งนะครับ โดยเปลี่ยนนะครับวิธีการสร้างคะแนนนะครับ ผมเอาคะแนนมารวมกันหรือ sum score กับคะแนนเฉลี่ยนะครับ ที่เราทดสอบอะไรครับ ทดสอบ moderator effect นะครับ เพราะว่านะครับได้คะแนนนะครับเหมือนกันนะ ผมทดสอบ correlation ก็ได้Pearson correlation เท่ากับ 1 พอทดสอบค่าสัมประสิทธิ์ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป๊ะเลย ต่างกันอยู่ตรงค่าสัมประสิทธิ์ทำไมอ่ะทำไมถึงต่างกันค่าสัมประสิทธิ์ เพราะว่านะครับ ตัวนี้มันเป็นคะแนนรวมนะครับ ดังนั้นนะ ค่ามันจะสูงนะครับ แต่ค่าสัมประสิทธิ์นะครับ เหมือนกันไหม นะครับ mod เหมือนกันครับ mod เหมือนกันแต่ค่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ sig นะครับก็เหมือนกันนะ sig เหมือนกัน ค่า p value เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่านะครับ ตัวค่าสัมประสิทธิ์ x กับ y นั้นต่างx กับ m นั้นต่างกันแต่ mod เหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากจะทดสอบ mod อย่างเดียวก็นะครับ อาจจะใช้นะครับตัวคะแนนรวมหรือคะแนนเฉลี่ยก็ได้ p value ให้เหมือนกัน แต่ว่าการอ่านค่าจะต่างกันนะการอ่านค่านะครับ การอ่านค่าจะต่างกัน ทีนี้มาดู เอาของจริงแล้วนะครับ เอา latent นะครับ moderator มาเทียบกับคะแนนรวมกับคะแนนเฉลี่ย เราจะเห็นว่าตัว mod นั้น นะครับ ไม่เหมือนกันนะแต่ ได้ p value ใกล้กันนะครับ ตรงนี้ mod ได้จุด172นะครับ ตัวนี้นะครับ mod ได้จุด07นะครับ ที่มันต่างกันเพราะว่า เรานะครับนำเอามารวมคะแนนนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคโบราณนะรวมคะแนนกับคะแนนเฉลี่ย ดังนั้นจะให้ผลที่ต่างออกไปนะครับ แต่ถ้าจะทดสอบนะครับ ตรวจสอบความตรงของโมเดลใน SEM นะครับ แนะนำว่าให้เซฟเป็น Bayesian นะ Imputation และทดสอบนะครับใน Process นะครับ จะให้ผลเป็นที่น่าพอใจนะก็คือ ตามใจว่านะครับ sig นะครับจะ sig นะน่าจะ sig ครับน่าจะอันนี้ก็คือเปรียบเทียบระหว่างการทดสอบใน latent นะครับกับตัว คะแนนรวมกับคะแนนเฉลี่ยแบบ process นะครับ ก็ให้ผลที่ต่างออกไป ดังนั้นนะครับถ้า Input ใส่เข้าไปต่างกัน Output ก็ต่างนะครับเวลาวัตถุดิบเหมือนกัน แต่กระบวนการที่สร้างคะแนนหรือสร้างตัวแปรต่างกัน ก็ให้ผลที่ต่างกันนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องระมัดระวังครับเนี่ยและก็ด้วยเหตุผลนี้แหละทำให้มีแนวคิดที่จะ recheck นะครับ recheck moderator ด้วย process ในการวิเคราะห์ SEM ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ